OverTopup สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่มี refund มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนและที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่า ห้า ปีไม่มีประวัติลูกค้าเคยโดนโกง เติมง่ายๆเพียงแค่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็เติมได้นะครับไปจัดกันเลยครับผม Let's go สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวโค้ชใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าโค้ชตัวนี้เป็นสไตล์ที่คนไม่ค่อยเล่นกันนะครับสำหรับ long ball นะครับโค้ชนะครับ Franz Beckenbauer นะครับซึ่งตอนนี้เขาได้จากเราไปแล้วนะครับซึ่งขออนุญาตสดุดีแก่ตำนานนักฟุตบอลทีมกองหลังของบาเยิร์นมิวนิกครับผมโอเคผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเขาในเกมกันนะครับเขาเป็นโค้ชนะครับอายุแค่ สี่สิบห้า ปีเองนะคุมทีมชาติเยอรมนีนะครับแล้วเขามีสัญชาติเป็นคนเยอรมนีด้วยนะฮะแล้วมาดูสไตล์นะครับเขาสามารถเล่น long ball counter ได้แค่ แปดสิบ นะครับแต่ว่าข้อเด่นเขาคือ long ball เฉยๆนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า long ball counter กับ long ball เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ long ball counter สำหรับผมผมว่าเขาจะเล่นเกมรับได้ลึกกว่านะครับแถมเป็นเกมสวนกลับบอลยาวที่แม่นยำกว่าสำหรับผมนะสำหรับผมผมเล่นมาประมาณหลายเกมแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างรู้อยู่แต่คลิปที่ผมจะให้ดูคือผมเล่นเกมแรกนะครับแล้วผมก็ให้ดูผมจะอธิบายความแตกต่างไปเลยนะครับ ตัวนี้มันคือ booster นะพวกนักเตะ defense อะไรพวกนี้ที่มัน มีตรงพวกนี้มันจะได้โบนัสเพิ่มอะไรพวกนี้ไอ้พวกเลเวลนะครับ แต่จริงๆเราไม่ต้องใช้นะครับอัพอย่างเดียวนะ booster นะครับเป็น finishing กับ kicking power นะครับก็คือยิงคม กับยิงแรงนะครับสายนี้น่าจะเหมาะกับกองหน้านะครับสำหรับโค้ชตัวนี้นะ แต่ก็แอบเสียดายนะถ้าเป็นสไตล์เป็น long ball counter มันก็ใช้ได้เลยนะครับแต่ก็ผมว่ามันไป boost ไอ หาช่อง awareness ดีกว่านะครับเชื่อผมจะ attacking awareness ดีกว่า ก็ประมาณนี้นะสำหรับค่าค่าโค้ชนะครับซึ่งสำหรับนักเตะในทีมมีตัวไหนเพิ่มพลังไหมไม่มีเลยนะครับเพราะว่า มันพลังเยอะกันอยู่แล้วนะครับแต่ก็จะมีบางตัวที่ลดลงไปอย่างเช่นพวกกองหลังนะครับเพราะว่า booster มันจะไปหนักทางกองหน้าหมดเลยนะทั้งยิงไกลยิงคมนะครับกองหลังมันไม่ได้ใช้นะอย่างบางทีมี speed มี speed ต้นอย่างเงี้ยกองหลังมันยังพอได้ใช้นะครับ สำหรับเทคนิคโค้ชก็ประมาณนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้รีวิวแผนนี้ให้ดูนะเดี๋ยวรีวิวกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็มารีวิวโค้ชกันก่อนเนาะ ก็ตรงกลางนี้อันนี้ตัวจ่ายบอลยาวต้องเป็นพวกเน็ตวงเน็ตนะครับเอากุลิตไปจ่ายมันมันวิ่งขึ้นไม่ทันนะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและนาฬิกาของท่านเราไปชม rank กันเลยกันนะครับผม โอเคผมมาตอนนี้อยู่ดิวิชั่นสามจากคลิปเดิมเมื่อวานเลยนะครับที่ขึ้นคาไว้แล้ววันนี้เราจะมาเล่นโค้ชใหม่กันเลยนะฮะ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้ ผมจะรีวิวแบบไม่อวยนะครับสำหรับใครที่เล่นเข้ามือมันก็อาจจะเป็นสไตล์ของเราสำหรับใครที่เล่นไม่เข้ามือเหมือนผมหรือคนอื่นนะครับก็ อาจจะไม่ใช่สไตล์ของเรานะครับ ผมจะอธิบายความแตกต่างสำหรับ long ball กับ long ball counter นะครับผม มาผมเจอกับทีมชาติไทยด้วยนะครับได้เป็นคนไทยนะอันนี้เขาลงแรงไปก่อนผมแล้วนะครับ ขึ้นดิวิชั่นสองแล้วเขามีอันดับแล้วแต่ผมยังไม่มีนะครับ มาดูกันนะครับว่าเกมนี้นะครับผมจะรู้สึกยังไงสำหรับการเล่นโค้ช long ball เฉยๆนะฮะ จริงๆเคยเล่นเป็นน่าจะเป็นเจอหลาดหรือตัวไหนสักตัวมาแล้วนะครับ feel มันก็จะแบบว่า มันมันก็คล้ายๆกันแต่แค่ ความรู้สึกของการเล่นเกมรับมันต่างกันนิดหน่อยนะสำหรับผมนะ แต่เกมรุกผมว่า long ball ต่อบอลดีกว่าหาช่องดีกว่านะครับ ไม่รู้ดิไม่รู้ผมคิดเองนะครับ เจอกับแผน สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับแผนนี้น่าจะหลังลอยนะ เรามาดูกันนะว่าเราจะเล่นเกมสวนกลับได้ไหมนะครับ เพราะมันไม่ใช่ long ball counter นะมันไม่มีเคาน์เตอร์นะครับอย่าง quick counter สวนกลับเร็ว long ball counter สวนกลับบอลยาวอย่างนี้แต่อันนี้เป็น long ball นะครับเป็นสไตล์แบบ
So without question, it is one of the most awaited, most anticipated days of the footballing calendar.
ต่อบอลเล่นบอลยาวเป็นหลักนะครับ ประมาณนี้นะฮะ
So many teams, so many ambitions,
ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ผมขอ
but only a handful will go forward to achieve those ambitions.
ช่วยกันกดไลค์กด subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะ ครับเดี๋ยวหลังๆผมจะ
That is the nature of our fascinatingly competitive game.
เริ่ม ทำคลิปให้มันดู แบบ เหมือนสมัยก่อนแล้วกันนะก็เมื่อก่อนผมทำคลิปคนดูอย่าง
Such scenes here, a sea of team colours, songs ringing down from the stands.
เยอะตอนนี้มัน คนดูน้อยมากเลยนะครับ หมายว่าผม เกมสวนกลับของเรานะครับ
The tone is set
ต่อบอลจังหวะ เดียวครับโอ้โหแล้วโดนปัตตานีครับเข้าบอลเร็ว
for the ninety minutes ahead.
ซีโก้ซีโก้ปาดออกมาให้
If you're just joining us, we are already underway.
เนเน่ครับเนเน่ยกโอ้โหแล้วหลุดเลยครับมาหลังมันสูงกว่า
Oh, he's in!
long ball counter ว่ะโอ้โห ช็อตแรกครับโดนยก
And he looked every bit the assured keeper there.
มาแล้วเอ็มบัปเป้ได้ ซัดด้วยซ้ายครับแต่มัน ติดเซฟ
I think he's done great there, both reading it and dealing with it.
ฮะ อ่า feel แรกเลยนะครับสัมผัสแรกเลยคือ หลังลอยกว่า
Beckham, the regular corner taker.
long ball counter นะครับ
Yeah, it may not seem important,
ลอยกว่า long ball counter
but it is. I think the first corner can always set the tone.
เพราะว่าผมเล่น long ball ไม่ค่อยโดนยกเท่าไหร่นะครับแต่นี้เหมือนกองหลังมันขึ้นมาสูง กว่านะ ครับ
And now they can spring out of defence.
สวยพลิกมากุลิตแข็งอยู่ครับผมแล้วแทงสวยครับนี่คือ การ long ball สินะ
And that could set him on his way. He has found the way through.
เป็นสไตล์ long ball มันต้องอย่างนี้พลิกมาโยนครับให้กุลิตกุลิตพลิกสวยแล้วกดได้ซ้ายครับเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โห
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับสำหรับ long ball นะ ครับแทงทะลุไปเลยนะครับ
They have a habit of making their presence felt,
ก็ สไตล์มัน คือ long ball มันคือบอลยาวอยู่แล้วนะมันไม่ใช่
and here we are, early stages.
one two เบิ้ล
He struck one, and he looks hungry for more.
หนึ่งสองอะไร พวกนี้นะครับมันเป็นแบบแทงบอลขึ้นหน้าแทงหาช่องอะไรอย่างนี้
Just gorgeous, the most glorious, delicious of touches,
นะครับ ดีๆครับผมแต่ต้องมีนักเตะที่มีค่าจ่ายบอลดีๆด้วยนะครับในทีมไม่งั้นจะจ่ายบอลไม่ค่อยดีนะครับ
followed up with an unerring finish. Well, I think he knew all he had to do was get it under control, and it was always going to end up in the back of the net thereafter.
แล้วสวนมาครับเกมรับโอเค กลางยังลงมาช่วย ทันครับแต่ว่ารู้สึก ว่า หลังมันยืนติดกับกองหลังเขานิดหน่อยนะครับ
So the game's first significant moment, and it's come earlier than perhaps we anticipated.
แต่ว่าไม่ไม่ ถึง ขั้น quick counter นะผมว่ามันมันดูกลางๆดีอะเกมรับสามารถ control ได้ อยู่นะครับในดูดิ
Milan are seeing a lot of the ball and have not well room to show for it.
กองหลัง ผมเหมือนจะลงไม่ ค่อยทันนะครับจังหวะโดนสวนมา รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเวลาเล่นเกมรับนะครับ
Neymar.
สำหรับโค้ชตัวนี้นะโอ้โหเดี๋ยวโดนสองบ่อยมากนะครับบีบไม่ทัน
Neymar! Oh, he's really drilled it.
ยาวขึ้นไปครับกุลิตโอ้โหหมงตั้งได้แต่ว่า โดนติดบล็อกครับแล้วยังเก็บมาได้ครับกุลิตครับโอ้โหกุลิตไปแล้วไปแล้วกุลิต
Well seen, saw that coming. He read that really well and stopped it. He's picked his way through.
มาดิ มาดิกุลิบารี่ ตอกจ่ายเข้าในโอ้โหยังได้อยู่ครับกุลิตมาที่โยนคลาฟโยนครับใช้ความคล่องตัวพลิกมาบังสวยสวยเลยแล้ว
That has been cut short. And it's Cruyff. Cruyff proves just a little bit too strong.
โยนครับยังไง ออกออกไปเลยครับไปไม่ได้ยังได้อยู่ครับแล้ว double โอ้โหไม่ติดว่ะจะ double ปั่นซะหน่อยนะครับ
It's a sharp pass.
โดนสวนมาจังหวะนี้เกม รับซอริบาเนี่ย
Oh, the movement is slick, the speed is slippery.
ดูดิมันขึ้นมาหลุดตำแหน่งจังเลยนะครับ
The defence, though, able to hold on this time.
อืมทำไม รู้สึกกอสโรบามันขึ้นมาสูงแปลกๆนะครับปกติมันต้องเป็นกองกลางนะครับที่ผมจะ
Roberto Carlos kept his eye on it, and he's there.
สวิตช์ไปโดนก่อนนะครับ สวยพลิกจ่าย ไม่ถึงเอาถึงเฉยครับแล้วเอ็มบัปเป้
That was a decent ball. Here's the shot!
ยิงลูกยากไปหน่อยครับ
Oh, and that is really good tenacity.
นึกว่าจังหวะแรกมันจะไม่แตะยาวนะถ้ามันแตะไม่ยาวมันก็ยิงเร็วกว่านี้มันก็จะมีลุ้นกว่านี้นะครับ อย่างหนึ่งศูนย์ ครับเป็นลูกเตะมุม
Size really matters, and it's time to make it matter now.
ของอันเดรเป โรครับ มองข้างในแล้วหยอดเข้ามาวิเอลาโอ้โห
Big header!
ยัด
Fair attempt, just the wrong outcome.
ชน เสาชนตะข่ายออกข้างไปครับออกหลัง ไปครับ
Yeah, I think he's going to be a bit disappointed with that, Peter.
จังหวะเปิดสวยแล้วครับ
You would have fancied him to at least hit the target.
ได้เทคแต่มันลึกไปนิดนึงครับวิเอร่ามีพื้นที่หม่งน้อยไปหน่อยครับก็เลยหม่งค่อนข้างยากครับลูกนี้ สาดยาวขึ้นมา สลิบาครับหม่งสวยเราเป็นโยนคัฟเก็บได้
Pirlo.
อันเดเปโรโยนคัฟครับแทงโอ้โหแล้วโดนเข้าเร็วจังหวะนี้ครับโดนสวนมาดูเกมรับของเราบ้างครับ
Rummenigge.
เกมรับกองกลางหายไปไหนทำไม
Pressing's intense, and it's played off.
วิเอร่าขึ้นไปสูงจังล่ะเอ้าเสียฟาวซะงั้น เอวิเอร่าเราขึ้นไปสูงอยู่นะเนี่ย เหมือนกองกลางมันไม่ค่อยเล่นเกมรับนะครับถ้า
And it's Neymar.
เทียบกับ
Neymar will not want to lose out here, not against this opponent.
long ball counter นะ ครับอันนี้อันนี้คือสำหรับผมนะ โอ้โหโดนจออุ้ยมง ออก
Oh, he's enjoyed that.
โอ้โหลูกมงเปิดมงนี่โดน
He evidently loves the contest.
nerf จัดเลยนะครับตั้งแต่ patch ใหม่มานี่คือแบบ แทบไม่เจอเปิดมงเลยอะคือมัน nerf เกินนะครับสวยด้านซ้ายหลุดมาอย่างนี้แจ๋วเลยครับบอลยาว
Whatever happens, that's the kind of movement which raises hope.
แล้วจังหวะนี้ หยอด ดอ fake shot เออหนึ่งทีครับแล้วหยอดมากุลิตขึ้น โขกโอ้โหโขกย้อนสวยเลยครับแต่ว่า
Lines up big! Decent enough try.
มันไม่ได้ครับไม่ตรงกรอบอะ
Well, he's furious with himself, but at least the boss is applauding his effort there.
เป็น acceleration burst นะครับไม่ใช่ fake shot นะสำหรับสกิลเนม่านะครับโหต้องบอกก่อนนะครับว่าจังหวะบางทีมันหัวมันคิดได้แต่มันพากไม่ทันก็ต้องพูดอะไรไปก่อนนะครับ <laughs> บางทีมันมันเบลออะนะครับ เราทำงานเยอะไปหน่อยครับมันก็ อย่างนี้แหละมันอยาก
Into the final five minutes of the first half.
จริงๆอยากลงคลิปทุกวันเลยนะทุกคน
Beckham.
แต่ว่า
Oh, good read.
ด้วยความที่เรามี งานประจำอยู่แล้วนะครับวัน
That's great positioning.
นี้
So good from him.
วันนี้หยุดงานครับก็เลยแบบลงคลิปสองวันติดได้แทง
Cruyff, who does have an assist to his name.
ช่องสวยครับกุลิต อาริกาฟูกุลิตเนี่ยคือสไตล์บอลยาวครับแล้วปาดโอ้โห
Oh, played right into his path.
ช้าไปนิดนึงครับ
So just a one early goal to report so far.
ปาดแต่แรกก็ จบแล้วมันแต่งบอลยากกันนิดนึงครับบอลมัน
And the score is one nil.
แรงฮะ รู้สึกว่าบอลแนว ลึกจะจะดีมากนะครับการแทงขึ้นหน้านะครับการแทงให้กองหน้าวิ่งนะครับรู้สึกว่าจะดีมากนะครับ
And he cuts out the supply. Thuram. Pirlo. No, that's been intercepted.
โอ้โห ก็มันมันสำหรับคนที่ชอบเล่น
And we hit half-time.
แนว แบบ
Well, it's a half which has uh, simmered along nicely,
goal poacher ละ กันนะครับแนวต่อบอลที่แบบแทง
warming up to what may be a more open second half to follow.
ช่องเก่งๆหน่อย นะครับ ไม่ ไม่ชอบสวนกลับอะไรเงี้ยนะครับ
And if you do have a
ผมว่ามันจะเหมาะนะครับสำหรับ
Plenty of positives to take despite the lead being so small, Peter.
long ball เนี่ยมัน คล้ายๆกับ goal poacher ที่ แทงบอลดีนะครับประมาณ
I think playing well, good energy,
นี้เนาะ เพราะ ว่าเกมสวนกลับ
a little more composure up front perhaps.
มันก็ไม่ค่อยเร็วเท่า
That's not too much to ask.
ไหร่ รู้สึกว่าสวนไม่ค่อยโหด นักเตะมันจะ
Milan come off having scored the only goal of the game so far.
วิ่งไม่ค่อยสุดอ่ะมัน เหมือนมันรอๆอะไร สักอย่างนะครับ
It's been tight, it's been exciting.
สวยแทงสวยเอ็มบัปเป้กดด้วยซ้ายครับ กุลิต assist ไปนะครับ
Really well taken goal.
สวยเลยครับสองหนึ่ง ต่อบอลสั้นก็แจ๋วเลยนะครับดูดิ
Good! They have breathing space.
one two ก็หลุดไปนะครับ
It was wonderful vision
เขาเปิดบุกมาหนึ่งขีดครับเราเปิดรับสองขีดกันลูกเล่นเร็วไว้ก่อน
Ideal.
ซิโก้ครับเบนไว้ เบนไว้ไหลเข้ากลางเอ็นโกโรกองเต้มาถึงรูมินิเกตติดเซฟว่ะโอ้โหยืนตำแหน่งโคตรดีอ่ะ โอ้โหปีเตอร์เช็คเราเอาเรื่องจัดนะครับ
More than that.
แล้วเป็นทางด้านของโรเบโตคาร์ลอสคาร์ลอสจะเป็นคนเปิดเข้ามาครับ บักหนุ่มเท้าไฟเปิดเข้ามาก็โดนมงสกัดไปได้ครับแล้วจะสวนไม่ได้เอ็นโกโรกองเต้มาที่บักหนุ่มเท้าไฟอีกครั้งหนึ่งหยอดใส่ก้อยเข้ามาติดที่มาดินี่แล้วคืนมาที่เอ็มบัปเป้บัปเป้ได้สวนสวนจังหวะนี้อุ้ยยกมืออยู่แล้วแทงขึ้นมาสวยครับทางด้านของอะไรฟูกุลิตกุลิตงูเกงกองกิงกองแก้วนะครับแล้วจังหวะนี้พลิกสวย double touch แล้วดีใส่ก้อยโจชนเสา โอ้โหจังหวะสวนลูกนี้ครับ ยิงไม่คมไปเองฮะ แล้วจะโดนสวนคืนบ้างครับมาทางด้านของโรเบโตคาร์ลอสครับไอทีเดวิดเบคแฮมเบคแฮมเบคแฮมมาที่ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองไม่ใช่นะครับอันนั้นมันคนละซิโก้แล้วจังหวะนี้ถึงเนม่าเนม่าจะจ่ายคืนซิโก้ครับแต่ติดบล็อกแล้วจังหวะนี้ได้สวน แกแต่ว่าบอลมันยังกระชอกไปเข้าทางเขา แต่เป็นทางด้านของเดวิดเบคแฮมครับเบคแฮมไหลออกมาที่เบนไวท์เบนไวท์กดหลอดม่วงเปิดซัดเต็มหัวของมาดินี่หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจน่าจะเป็นอ่าเดลเปโรอังเดเปโรนะครับ เดี๋ยวก็เดลเดี๋ยวก็อังเดนะครับแม่งสับสนอยู่ตัวเดียวนะครับชื่อจะเหมือนกันอีก กลางครับเดี๋ยวญาติเปลี่ยนเป็นซิโก้มาบ้างนะครับ เราใช้ซิโก้กีศักดิ์เสนาหอยนะครับเพราะว่า เสนาเมืองเป็นคนไทยไงเสนาหอยนะครับมันก็คนไทยเหมือนกันป่าวะ <laughs> นี่เนี่ยผมประเทศเรามันมีหลายภาษามากนะครับแต่คนไทยเราเลือกพูดไปเรื่อยนะครับ พูดไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักไม่รักก็พอนี่ ไม่เฉียบเออพูดอะไรวะ ในวันนี้เปิดยาวเข้ามาถึงเอ็งโกโรกองเต้จามามูซาร่าเอ็งโกโรกองเต้ครั้งหนึ่งกุริบารี่ออกมาถึงใครเนี่ย เลียวครับแล้วจังหวะนี้ได้สวนสวนมาโอ้ยังติดอยู่แต่เป็นเชงด้านของซิโก้ครับเก็บได้แล้วเป็นทางด้านของเนมาจะวิ่งควบปาดเข้ากลางแล้วเบิ้ลวันทูกับอังเดรเปโรอังเดรแทงขึ้นมาให้เนม่าโอ้โหแต่ว่ามันติดที่เบนไว้ครับแต่บอลกระชอกนิดเดียวนะมันจะหลุดเดี่ยวโรนโดนะครับ สวนขึ้นมาครับมงได้เวร่ามงตั้งสวยครับอังเดรแล้วจังหวะนี้วันทูมาแล้วแทงช่องขึ้นมาถึงเนม่าเนม่าแล้วจังหวะนี้คอร์สนิ่มๆขึ้นโขกเต็มหัวแต่ว่ามันติดเซฟครับโอ้โหแล้วเป็นทางด้านของ เอ็มบัปเป้ทำฟาฟาวครับแหม โอ้ขึ้นโขกเน้นๆของกุลิตนะครับวันนี้โขกไม่เข้าเลยนะครับ หัวมงไม่ค่อยดีเลยนะวันนี้กุลิต หรือว่ามันเมื่อวานไม่ nerf มัน nerf วันนี้วะเนี่ย อะไรครับเนี่ยมันไม่ nerf หรอกมัน nerf ได้ไงตัวเก่งไงเว้ย ลาเฟเรล ขึ้นหน้ามาดูตัวเขาแล้วครับสวยครับตัดได้ที่ตุรามครับแล้วจะสวนแต่ว่ามันจ่ายมาเพื่อนยังไม่พร้อมวิ่งครับเป็นเนโรกองเต้กองเต้จ่ายติดกลางๆแล้วได้สวนจังหวะนี้ครับแทงเข้ามาให้อเล็กกลิตอเล็กกลิต พลิกสวย ลุดกุลิตโอ้โหแล้วจังหวะจะปั่นครับโดนจิ้ม
And he's cleared it out of harm's way.
ไปก่อนครับ แม่พลิกยังสวยอะ ข้อดีนะครับของแผนเนี้ยเห็นไหมครับจังหวะแทงช่อง
Kante defending his corner stubbornly, stood up very well to his man.
ผมว่ามัน เล่นบอลยาวแทงช่องขึ้นหน้าดีมากเลยนะครับเห็นไหมหลายๆจังหวะคือหลุดเลยนะครับวันทูสวยแล้วยกให้กุลิตเนี่ยดูดิ
Zico tries to dink it in.
บอลยาวมันต้องอย่างนี้แล้วหักเข้ามาปั่นลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบ
Oh, it looked like three nil for sure.
เฮ้ย พี่ nerf กุลิตผมแล้วเหรอเนี่ ย
Gullit should really have closed the game out then, and this could come back to haunt him.
พี่โค เมื่อวานปล่อย ผมรีวิวก่อนนะ แล้วก็ nerf วันนี้เหรอเนี่ย ไอ้บัตซอฟ เร็วจริงๆมัน nerf จริงหรือเปล่าวะไม่จริงหรอกนะ
How many interceptions have we seen now?
ครับ คิดไป เอง
Someone's got to up the quality
มันไม่ nerf นะครับทุกคน
and set an example.
สวยแล้วทางด้าน ของเนย์ม่าร์ครับจะเปิดอีกครั้งหนึ่งดูดิว่า
Oh, that's fabulous.
nerf ไม่ nerf กุ ลิตโคก
And he's got his cross.
จ่อจ่อมัน
Oh, smashing header!
nerf ตรงไหนอ่ะก็มาดิครับผมมา
Surely now they are well and truly out of sight.
เล็กกระฟูกุ ลิตเล็บกุ ลุดลุดกุลิตงูกิงกองมะลิงกล่องแก้วนะครับเออ
And the lead is three!
รู้จัก ชื่อเขาปะล่ะ
It is surely done!
ชื่อนี้ครับผมอย่างเฟี้ยวจังหวะนี้อาจ่ายซ่ามาติดแล้วแล้ว
Yeah, I'd call that transition with bite.
ขออนุญาตแหม
They won it back and, and bit hard.
จะสวนก็สวนไม่ได้ครับไอ้นั่นไม่วิ่งแล้วเลือดแดงมาแล้วนะครับโอ้ยโอ้ยเกือบโดนเคลียร์ไป ก่อนครับนั่งของมาดินี่ครับเคลียร์ขึ้นมาแล้วเป็นเล็บกุลุดลุดกุลิตครับมงตั้งแล้ว
And he can clear it away.
เพื่อนเก็บไม่ได้ครับโอ้แล้วจังหวะนี้บอลคุกคิกอยู่แล้ว
And they're quick to get it back.
โดนสวนขึ้นมาเป็นโร
Just seeing the board now, it's going to be five extra minutes.
เบโตคาร์ลอสคาร์ลอสคา ร์ลอส double touch หนึ่งทีแล้วจะออกข้างมาก็ติดที่มาดินี่ครับแล้วจังหวะสวนบอลยาวมาเนี่ยเขาเรียกว่า
Ahead of him.
long ball ของแท้น้องๆดูที
He is through here.
นึง ยกให้กุลิตเอ้า
Plays it in low.
ไม่ได้แม่งเลยผิดตัวนะครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้จบแน่นอนครับเรียบร้อยครับ
That's just playing it safe.
จบเกมไปครับสำหรับเกม
And that is it. The referee has seen enough.
นี้สามต่อศูนย์นะ ก็สรุปเลยนะครับสำหรับผมผมว่าแผน
Milan really have hit the heights.
นี้ บอลยาวแทงทะลุช่องดีมาก
Tour de force that has left their opponents reeling.
นะทุกคนเห็นไหม หลายๆครั้งกุลิตอะไรพวกนี้ แทงหลุดแทงหลุดตลอดเลยนะ
And that is what tends to happen when they do their thing.
ครับ ก็สำหรับใครนะครับที่มองหาแผนทะลุช่องหรือว่านักเตะวิ่งหาช่องดีผม
Gullit taking in the accolades, having been named man of the match,
ว่าลองเล่นแผนนี้ดู นะ สำหรับผมตอบโจทย์เลยแต่ว่าเกม
and deservedly so.
รับ สำหรับผมผมว่า long ball counter ยังยังดี
Any reflections on what you've seen, Jim?
กว่านะครับ
I think we just saw a team winning
long ball counter เกมรับดีกว่าแต่รู้สึกว่า
by playing to their strengths. There was a clear picture of what they set out to do.
กองกลางเนี่ย ตัวรับมันหายนะครับไม่รู้มันหายไปไหนมันเหมือนมันจะขึ้นเกมรุกไปด้วยนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรอาจจะเป็น long ball หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ผมว่ามันน่าจะมีส่วนจากโค้ชนั่นแหละเพราะปกติเราเล่นแผนนี้ประจำประจำอยู่แล้วเราจะรู้นะว่านักเตะวิ่งไม่วิ่งนะครับโอเคผมว่าประมาณนี้นะครับใครที่ชอบแทงช่องก็ไปจัดกันได้วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับกดไลค์ด้วยนะครับ